เดี๋ยววันนี้จะมาแจกพิกัดร้านลับๆที่ได้วิวแม่น้ำเจ้าพระยาแบบพาโนรามาข้าวไปดูวิวสะพานพระรามแปดไป
กิน
feel โคตรดี
อาหาร Thai-Fusion ที่ราคาสวนทางกับวิวปังๆขึ้น
วันนี้โบพาแม่มาช้อปปิ้งที่วังหลังจากท่าเรือก็บังเอิญไปเห็นเจ้าบันไดสูงๆอันเนี้ยป้ายว่ามีร้านอาหารอยู่ริมแม่น้ำชั้นสองก็เลยลองเดินขึ้นไปดูแรกก็คิดว่าหลงแหละเพราะมันดูเงียบมากพอลองเดินเข้ามาลึกๆหน่อยเฮ้ยมันมีอยู่จริงว่ะด้วยความอยู่ชั้นสองเราก็จะได้เห็นวิวกว้างๆใจมากมาวังหลังหลายรอบเราไม่เคยเห็นร้านนี้
ติด ตอน แต่ แล้ว แปลก Peanocchio
พอเปิดเมนูถึงกับต้องกุมขมับให้เลือกเยอะอย่างกับอ่านหนังสือสอบ
มี ลองสั่งเมนู signature ของเขามากิน
อกไก่ผักโขมอบชีสหน้าตาดีแบบนี้ไม่ถึงสองใบแดงไก่เขาทำมาดีนุ่มๆแล้วไม่ชืดเลยกับมันบดพีน็อกสูตรพิเศษของทางร้านมันๆนัวๆเข้ากันมากดีใจที่ยังมีร้านอาหารที่รักเส้นผมฉันเขาจะไม่ใส่ผงชูรสในเมนูไหนเลยแสนเหม็นกินเข้าไปถึงกับตาลุกวาวใส่ไข่แดงเค็มเพิ่มความนัวเข้าไปอีกเป็นการฟิวชั่นที่ลงตัวอาหารที่นี่จะเข้มข้นกลางๆไม่ฉูดฉาดให้กินง่ายๆได้เรื่อยๆกับการพาพ่อแม่มาพักผ่อนจะมาดูวิว
อก กิน แล้ว เพราะ ผัด เพราะ อาหาร ทำ เหมาะ หรือ
hang out ช่วงค่ำๆเขาก็มีคราฟต์เบียร์ขาย
แล้วบอกเลยว่าตรงนี้ชมพิธี
พยุหยาตราทางชลมารค
ที่กำลังจะเกิดขึ้นในช่วงตุลา
ชัด